อย่างนี้ใช่ไหมแม่
เขากลัวกันหมดนะจะบอกให้โอ้มีคำแนะนำยังไงตรงเนี้ย
ก็คือว่าอย่างที่พี่โอคิดความคิดเห็นตรงกันกับพี่ป้อมนะเพราะว่าในช่างแต่ละทีมอ่ะเขาก็จะมีช่างเก่งช่างไม่เก่งช่างอะไรเข้ามาร่วมมือกันอยู่ในทีมอย่างเงี้ยเราจะให้น้องอะ
เออ เออ
spark เข้าหาช่างเบอร์ใหญ่เบอร์เก่งๆแล้วก็ให้น้องอะ
อืม เธอต้องสอนนะเทคนิคอันเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหม
ประจำ
อันนี้เราพูดภาษาไทยคนอื่นแปลไม่ออกช่างอื่นคือแอนโทเนียเขาเป็นคนซื่อแล้วเขาจะเป็นคนแบบว่า
อ่าฮะ
เขาเกรงใจคนอ่ะ
ใช่ใช่แม่ใช่ใช่
เขาจะ เขาจะไม่วีนไม่ไม่แย่งซีนไม่อะไรอ่ะคือเราต้องสอนนะโอ้ว่าถึงวินาทีนั้น
โอ้สอนทุกสอนตลอดสอนทุกวันบอกว่า
เออ ใครตะขาบแล้วใช่ไหม
บอกว่าพอพอแบบว่าเรา you เช็คหน้านั้นหรือ you video call มาได้ตลอดเวลาเลยว่า you ไม่มั่นใจตรงไหนจะได้ช่วยกันแก้เลยกระทันหัน
โอ้แต่เธอต้องเลือกทีมสักทีมนะนับจากคืนนี้
อืม
หนูจะอยู่ทีมแพนด้าหรือทีมไก่ขันเพราะเวลาที่น้องจะโทรหาเธอเนี่ยมันเหมือนปีที่แล้วเลยก็คือว่าน้องจะโทรหาเธอสมมติว่าโอ้กำลังตีสามอะ
ครับ
ของโอ้สามโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยมากแม่
พร้อมพร้อมอยู่อยู่ตลอดอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเลย
ข้างบน
คือ
วิดีโอคอลเช็คอยู่แล้ว
คือโอ้ต้องสละชีวิต <laughs> เขาเรียกว่าเพื่อประเทศไทย
เพื่อประเทศไทย
นึกออกไหมถ้าเป็นสมัยก่อนต้องส่งไปออกรบ
ถ้าถ้าเป็นสมัยก็คือ
ไปออกไปรบ
ออกรบ
สมัยนี้
แต่แต่
หัวหน้าทัพ
แต่แต่ทุกคนหายห่วงนะไม่เราไม่ได้จะให้เขาแต่งไปเลยยาวให้โดนแกงตลอดอยู่แล้วเราหลักๆจะให้น้องอะแต่ง
ใช่
โอเค
อ่ากำลังไลฟ์อยู่นะจ๊ะ
สมมติว่า part ไหนที่ทางสปอนเขาจะต้องแบบ
มันเก็บไปก็สวยนะ
เข้ามามีบทบาทมากๆเขาอาจจะต้องแบบให้เขาทำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
ค่อยนี่เอา
ให้น้องอะจับช่างเบอร์ใหญ่ให้ช่างเบอร์ใหญ่แต่งแล้วก็ให้น้องอะมีวิธีการให้น้องคุยกับเขาอย่างสมมติว่า
ไปเราไหม อะไรนะหัวเรา
เราอาจจะบอกช่างก่อนจะแต่งก็ได้บอกว่าเออ
ติดเลยนะ
I อะแบบแต่งหน้าเข้มๆมากๆไม่ได้นะ
ปีหน้าฉันต้องไป ไปกับแม่แล้วแหละ
I แต่งหน้าเข้มๆ
อืม
จอง
แล้วจะดูมีอายุอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ให้น้อง
ตัว
บอกไปเลยใช่ใช่ใช่
บอกบอกไปเลยว่าว่าอาจจะต้องแต่งแบบ
คิ้วไอต้องตึกตึกนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วแบบยกทุกอย่างยกฟอกขึ้นไปได้แต่ว่าต้องให้มันมันแบบไม่ใช่แบบถมดำถมเข้มอะไรเงี้ย
อืม
อาจจะไม่ match แล้วก็เราให้น้องอะเตรียมพวกลิปกลอสลิปอะไรที่มันดูสดใสอะสมมติเขาทาสีบ๊วยมาใช่ไหม
อืมอืม
รู้แล้วไม่รอด
ไม่รอด
สีบวย
ก็เอากลอสทับไปเลย
แม่สีบวย
เกลียดอ่ะเกลียดลิปสีบวยอ่ะ
สีผมบวย สีผมบวย
เกลียดลิปสีบวย
ทุกคนก็
แล้ว
เห็นภาพเลย
รู้ว่าสีอะไรเห็นภาพ
<laughs> แล้วก็เอาลิปกลอสนั่นแหละทับไปเลยเอาให้มันดูสดใส
เออมันก็จะมีใสขึ้นฉีกขึ้นนิดนึงใช่ไหม
ใช่
กรอบขึ้น
สีกงสีแก้มมาคือแอนโทเนียไม่มีอะไรยากถ้าเรา
อืม
โครงหน้าเขาสวยอยู่แล้ว
เขียน เขียนคิ้วให้โก่งวันนี้พาไปน้องไปสักคิ้วมาแล้วคิ้วโก่งยกขึ้นไปสะใจ
เออเออเออ
เฮ้ยแต่สักคิ้วก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะพี่โอเพราะมันมีแบบ
มาก ใช่ แก้สมการหน้าน้องไม่มีอะไรยากคือคิ้ว
ใช่เออเมื่อก่อนแม่ก็เป็นคนไม่สักเลยนะพอไปทำมาเนี่ยคือ
มันไม่เหมือนในอดีตแม่ต้องอธิบายก่อนคุณยาย
ใช่เมื่อก่อนกลัวมาก
ใช่ใช่
คุณยายทำ
คุณยายคุณแม่
แอบขำแม่ตัวเองเฉย
ไปไปสักคิ้วหล่อนเลยโอ
อุ้ยแต่สมัยก่อน้มันเป็นมันเป็นสักสีดำใช่ไหมแม่
มันเป็นปื้ดไงมันเป็นหลายปื้ด
ไม่พอเสร็จแล้วมันเขียวตอนแรกมันดำพอสักเสร็จแล้วมันเขียวอือเลยฉันกลัว
อืมมองข้างบนค่ะมองข้างบนมองบนค่ะแม่
เป็นภาพหลอนแล้วเอาไม่ออกด้วย
นะแอนโทเนียนะคือไม่มีอะไรยากเลยคือเขาต้องมีความสดใสของแก้ม ต้องมีสีแก้มให้เขาหน่อย
อืมอืม อ่าอ่า
มีสีปากให้เขาหน่อย เขียนคิ้วก็ต้องห้ามตก คิ้วต้องโก่งแค่นั้นสวยเลย
แอนโทเนียเหมาะกับลิปสีอะไรที่สุด
สวยเลย แอนโทเนียเหมาะกับลิปสีนูดที่ดูไม่ป่วย
สีนูดวัน นูดวันไฟนอล
ยากนะ ยากนะไอ้สีนูดอ่ะ
อันนี้ให้น้องเตรียมไปแล้วครับ คือไม่มีอะไรสมมติน้องน้องส่องกระจกมาปุ๊บหน้าดูหมองดูป่วยปุ๊บเติมลิปที่
เออกลัวมากอ่ะ
เติมลิปจบ
เตรียมเลยจบแก้สมการ
เออเออ
เออแต่พี่โอไม่
สีแก้มจืดปุ๊บอ่ะ
ต้องต้องติดติดไว้เลยเออ
โขกสีแก้มเพิ่มให้ดูสดใสเท่านั้นแล้วจบเลยใช่
แค่นั้นเองเพราะเครื่องหน้าเขาสวยอยู่แล้ว
ถ้าเป็นสมัยก่อนแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรแม่ทัพแม่แม่แบบเนี้ย
ใช่
ใช
เป็นคนคิดคิด
่
โอ้
วางแผนถูกไหม
ไม่ได้ปีนี้เราจะพลาดไม่ได้เราเราหลายปีเกิน
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เพราะเพราะว่าปีนี้เราใกล้มาก
ไปแล้ว ปีนี้จะพลาดไม่ได้แล้วครับทุกคน
อืม เพราะว่าเราได้ตัวแทนที่เราคิดว่าสุดยอดอลังการแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะ
สวย
เดี๋ยวคอยดูนะว่าน้องอ่ะ
หน้าเอ็นจีได้ป่ะเดี๋ยวคุย
จะแบบว่า
ได้ยังหน้าเอ็นจีได้ยังคุยไหมไม่ออกภาษาไม่ออกปะ
ผ่องขนาดไหน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวค่อยคุย
โอ้ไม่ถ่ายรูปแอนเหรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วแม่ไป
แม่เจ็บไหม
ไปปฏิบัติหน้าที่ก่อน
ถ่ายรูปก่อนไปเก็บงานก่อน
แม่เจ็บไหม เจ็บปะ
นะไม่เจ็บ
โอเค แม่หนูแม่หนูต้องได้ถ่ายรูปแม่นะวันเนี้ย
แน่นอน
หนูขอร้อยรูป
อืมมาเลย
ใช่ไหมให้ดูสิ
ฮะดีละไม่ไม่ตึงไม่ตึงไหมดีละ
ดูเป็นผิวสวย อ่า พัดลมใต้นึงค่ะ แม่ต้องมีหางตานิดนึงแล้วติดขนตาจะสวย ตาแม่จะดูโตขึ้นเพราะถ้ายิ่งแม่ถมตาดำ
ใช่เวลาติดขนตาแล้วกัน
ถ้า ถ้าถ้ายิ่งถมตาดำตาแม่ยิ่งจะไม่เห็นมันจะมืด
จะต้องใส่ขนตามันก็จะออกมา
ใช่ค่ะแม่
อ่ะฟังแล้วเห็นไหมว่าเราก็มีการเตรียมความพร้อมสุดฤทธิ์
มาข้างล่างนะคะ
เดี๋ยวนะตอนนี้ต้องหยุดพูดก่อน
พี่กับที่รักแม่สิลูก ตาค่ะ
อืม
เห็นไหมตาแม่จะยกขึ้นละ
โอ้นี่เป็นรุ่นเดียวกับโอ้เลยเหรอ
เป็นรุ่นน้องพี่โอปีหนึ่งค่ะแต่ สนิทกันมาก
พวกเธอก็เก่งนะ คือพัฒนาฝีมือจนแบบวันหนึ่งโอ้โห
ช่วยกันพี่โอช่วยหนูมากกว่าแม่
เออเป็นช่างใหญ่
เป็นพี่โอช่วยหนูมากกว่ามากค่ะ